Together Podcast.
ถูกที่ถูกเวลาสร้างความมั่งคั่งสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์ ในโลกธุรกิจการลงทุนและตลาดหุ้นคงไม่มีใครไม่รู้จักคนที่ชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ตอนนี้ได้รับสมญานามว่าเศรษฐีติดดินหรือมหาเศรษฐีใจบุญ ครั้งหนึ่งมีคนถามเขาว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เขาร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาล วอร์เรน บัฟเฟตต์ตอบแบบถ่อมตัวไว้ว่าความมั่งคั่งของเขาไม่ได้มาจากคุณสมบัติพิเศษหรือการทำงานหนัก แต่มาจากการที่เขาเกิดมาถูกที่และถูกเวลา ผนวกกับความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถแปลงหุ้นให้กลายเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาล คนบางคนมีความสามารถบางอย่างมากกว่าคนอื่น คนส่วนใหญ่ก็ร้องเพลงได้ดีกว่าผมเยอะ ผมเองก็แค่ทำเงินได้เก่งกว่าคนส่วนใหญ่เท่านั้นเอง ถูกที่และถูกเวลาคือประเด็นสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นอภิมหาเศรษฐีของโลก มีทรัพย์สินมากกว่า GDP ของประเทศกว่าครึ่งบนโลก เขามีเงินกว่า 108.2 พันล้านดอลลาร์ และเขาทำทั้งหมดได้เพียงเพราะเขาลงทุนให้ถูกบริษัทเท่านั้น ถูกที่และถูกเวลาของเขาเริ่มได้จากซื้อหุ้นครั้งแรกเมื่ออายุ 11 ปี สมัยเป็นเด็ก วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยหารายได้พิเศษด้วยการติดตั้งตู้เกมพินบอลหยอดเหรียญในร้านตัดผม และเคยเป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์มาก่อน จุดเริ่มต้นของการหาเงินได้เริ่มขึ้นจากการมองเห็นแหล่งเงิน ตู้เกมพินบอลหยอดเหรียญในร้านตัดผมเพื่อสำหรับคนที่รอตัดผม หรือแม้แต่ช่างตัดผมที่ฆ่าเวลาในการรอลูกค้า ขายหนังสือพิมพ์ก็ขายแต่หนังสือพิมพ์ที่มีคนต้องการอ่าน ไม่ขายมั่วไปหมด เขาเก่งขนาดแยกได้ว่าผู้หญิงจะอ่านอะไร และผู้ชายจะอ่านอะไร เมื่อครั้งที่เขายังศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาเศรษฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียอยู่นั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ศึกษาถึงปรัชญาการลงทุนจากเบนจามิน เกรแฮม หลังจากนั้นก็นำปรัชญาการลงทุนจากฟิลิป ฟิชเชอร์ มาปรับและประยุกต์เข้าด้วยกัน วอร์เรน บัฟเฟตต์ถือเป็นนักลงทุนที่เน้นคุณค่าของหุ้นที่มั่นคง เขามีมิตรสหายต่างวัยเป็นมหาเศรษฐีโลกที่ชื่อว่าบิล เกตส์ ซึ่งเคยชวนให้เขาร่วมลงทุนในบริษัทไมโครซอฟท์หลายครั้ง แต่เขาขอปฏิเสธแบบสุภาพ เนื่องจากเขาบอกว่าเขาไม่มีความเข้าใจในระบบธุรกิจประเภทนี้ แต่หลายคนรู้ดีว่ายังไม่ถึงเวลาเท่านั้น นักลงทุน นักธุรกิจที่มีชื่อเสียงทุกคนอยากเข้าหาเขา แต่บัฟเฟตต์จะเป็นผู้เลือกเองว่าใครที่ถูกที่ถูกเวลา แม้แต่ชีวิตเขาก็นำเรื่องการถูกที่ถูกเวลามาใช้เพื่อลดความเสี่ยง ผิดกับนักธุรกิจอื่นๆ ที่ต้องการสร้างภาพเพื่อผลทางธุรกิจ แต่คนอย่างบัฟเฟตต์รู้ดีว่าอะไรคือคุณค่าแท้ อะไรคือคุณค่าเทียม บัฟเฟตต์บริหารบริษัทที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway ซึ่งมีมูลค่า 150,000 ล้านดอลลาร์ แต่กลับเช่าพื้นที่สำนักงานเพียงชั้นเดียว บัฟเฟตต์ไม่ชื่นชอบความอลังการที่แสนจะฟุ่มเฟือย และเสียเงินโดยไม่คุ้ม ก็บริษัทเราเหมาทั้งชั้นนะครับ ผมก็อยู่นี่มา 47 ปีแล้ว เริ่มต้นวันที่ 1 มกราคม 1962 เราค่อยๆเติบโตมาถึงจุดนี้ มีพนักงานทั้งหมด 20 คนที่นี่ และมีที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่ ถึงจะดูเหมือนไม่ใช่ก็ตาม ปีละครั้ง ผู้ถือหุ้นบริษัทเบิร์กเชียร์ฮาทาเวย์จะหลั่งไหลกันเข้ามา คนจำนวน 35,000 คน เดินทางมายังงานประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้นของบริษัท หลายครั้งงานนี้ถูกขนานนามว่าเป็นเทศกาลวูดสต็อกของนักทุนนิยม ใครๆก็สามารถซื้อหุ้นเบิร์กเชียร์และเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งในความสำเร็จของบัฟเฟตต์ได้ ที่งานประชุมผู้ถือหุ้น บัฟเฟตต์ถูกรุมล้อมไปด้วยฝูงชนและกล้องบันทึกภาพ เป็นภาพที่เราคาดว่าจะได้เห็นจากเศรษฐีคนดัง แต่เมื่อหลบออกจากแสงสปอตไลท์แล้ว เขาอยู่ในโลกที่ต่างออกไปมาก ไม่เหมือนกับเศรษฐีคนอื่นๆ เขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ความสุขที่เขาบอกเสมอว่าถูกที่สำหรับเขา บ้านของบัฟเฟตต์เขาซื้อมันมาในราคาเพียง 31,000 เหรียญ เมื่อเวลา 60 ปีมาแล้ว มันตั้งอยู่บนหัวมุมถนนของย่านอยู่อาศัยที่น่าอยู่พอดู ผมมีความสุขที่นั่นครับ ถ้าผมคิดว่าอยู่ที่อื่นแล้วมีความสุขมากกว่า ผมคงย้ายไปแล้ว ผมไม่เห็นการมีบ้าน10หลังทั่วโลกจะทำให้ชีวิตผมดีขึ้นยังไง ถ้าผมอยากจะเป็นเศรษฐีด้านอสังหาริมทรัพย์ ผมคงจะทำอาชีพอื่นไปแล้ว แต่ผมไม่อยากจะต้องจัดการกับบ้านตั้ง10หลัง และผมก็ไม่อยากให้คนอื่นมาจัดการให้ผมอีกด้วย และผมก็ไม่เห็นว่ามันจะทำให้ผมมีความสุขมากขึ้นตรงไหน ผมอุ่นพอในหน้าหนาว และเย็นสบายพอในหน้าร้อน มันสะดวกสบายสำหรับผม ผมนึกภาพบ้านที่ดีกว่านี้ไม่ออกอีกแล้วครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ประกาศยกมรดกให้การกุศลเป็นหุ้นจำนวน 85% ของหุ้นส่วน B ทั้งหมดที่เขาถืออยู่ในบริษัทเบิร์กเชียร์ ฮาทาเวย์ คิดเป็นเม็ดเงินมากถึง 3.7 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ ให้แก่องค์กรการกุศล 5 องค์กรด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือ มูลนิธิบิลและเมลินดาเกต องค์กรการกุศลใหญ่ที่สุดในโลกของบิลเกต อภิมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งจะได้รับสัดส่วนสูงที่สุดคือจำนวน 10 ล้านหุ้น หรือประมาณ 30,000 ล้านเหรียญ โดยทยอยรับเงินตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นจำนวน 5% และอีก 5% ของหุ้นที่เหลืออยู่ในต่อไป จนกว่าทั้งบิลและเมลินดาจะไม่เกี่ยวข้องในมูลนิธิอีกต่อไป อย่างไรก็ดี เงินบริจาคส่วนนี้ไม่สามารถคิดเป็นเม็ดเงินที่แน่นอนได้ เพราะขึ้นอยู่กับราคาหุ้นที่มีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลาในอนาคต บัฟเฟตต์กล่าวว่า การตัดสินใจทั้งหมดนี้มีส่วนมาจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของซูซาน ทอมสัน บัฟเฟตต์ภรรยาสุดที่รักของเขา ซึ่งเธอมีอายุอ่อนกว่าเขา2 ปี และเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ชอบพูดติดตลกเสมอว่า เธอจะมีชีวิตอยู่นานกว่าเขา และเมื่อเขาเสียชีวิต เธอจะได้รับมรดกหุ้นจากเขา และนำเงินที่ได้จากหุ้นบริจาคให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม และเธอจะเป็นผู้ดูแลด้วยตนเอง ดังนั้น บัฟเฟตต์ในฐานะที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงต้องการสานฝันภรรยาของเขา ขณะที่เขายังมีลมหายใจ เมื่อครั้งที่บัฟเฟตต์แต่งงานกับซูซาน ซึ่งเขาเรียกเธอว่าซูซี่ เขาบอกกับเธอว่าผมกำลังจะรวย นั่นคือเวลากว่า 70 ปีที่แล้ว ซึ่งซูซานเองในขณะนั้นไม่ได้ใส่ใจหรืออาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำกับคำพูดของเขา ซึ่งอีก 10 ปีต่อมาหลังจากแต่งงาน บัฟเฟตต์ด้วยวัยเพียง 36 ปี มีเงินในบัญชีถึง 6.8 ล้านเหรียญ เมื่อ 50 กว่าปีก่อน เรียกกันว่าเป็นมหาเศรษฐีเลยทีเดียว สองสามีภรรยาคิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะมีเงินมากมายขนาดนั้น ต้องมานั่งคิดกันว่าจะทำอย่างไรกับเงินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงลงเอยที่ว่าคืนให้แก่สังคม ซึ่งตรงกับความตั้งใจของซูซานที่มีมาโดยตลอด จึงเป็นที่มาของมูลนิธิบัฟเฟตต์ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อน เพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนเบรสกา ต่อมาบัฟเฟตต์เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิซูซานทอมสันบัฟเฟตต์เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ภรรยาผู้ล่วงลับ วันนี้เขาค้นพบองค์กรการกุศลที่เขาคิดว่าเป็นองค์กรที่จะสานต่อความตั้งใจของเขาและภรรยาได้อย่างดีที่สุด คือมูลนิธิบิลและเมลินดาเกต ซึ่งเป็นมูลนิธิที่บิลและเมลินดาเป็นผู้ก่อตั้ง ดูแล และบริหารด้วยตัวเองตั้งแต่เมื่อ 6 ปีที่แล้ว จากพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ทุกชีวิตของคนบนโลกใบนี้มีความเท่าเทียมกัน โดยเป็นมูลนิธิที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ไม่เท่าเทียมกัน ทั้งในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆทั่วโลก ซึ่งมูลนิธิให้การสนับสนุนโครงการและการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการศึกษา สุขภาพอนามัย และความเป็นอยู่ของประชากร โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา หรือสีผิว นับตั้งแต่การวางแผนครอบครัวไปจนถึงโครงการขจัดและต่อสู้โรคร้ายต่างๆ เช่น เอดส์ มาลาเรีย และวัณโรค นอกจากนี้เงินส่วนหนึ่งของมูลนิธิยังมุ่งตรงไปที่การพัฒนาการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และห้องสมุดในสหรัฐอเมริกาเองด้วย หลายครั้งคนตั้งคำถามว่าเหตุใดเขาจึงไม่ยกหุ้นทั้งหมดให้แก่ลูกๆทั้ง3คน เขาให้เหตุผลว่าลูกของเขาทั้ง3คนคือซูซาน ปีเตอร์ และโฮเวิร์ด เกิดมาในครอบครัวที่พรั่งพร้อมที่ให้ทั้งความรัก ความอบอุ่น และที่สำคัญคือมีโอกาสที่ดี มีการศึกษาทั้งจากห้องเรียนและจากที่บ้าน พวกเขาสามารถตั้งตัวเองได้ในระดับต้นๆของสังคมอยู่แล้ว ยิ่งกว่านั้นลูกๆของเขาทุกคนจะได้รับมรดกจากเขาอยู่ดีเมื่อเขาหมดลมหายใจแล้ว ในเรื่องการมอบมรดกทั้งหมดให้ลูกนั้น เขาคิดว่ามันไม่ใช่ทุกสิ่งที่ถูกต้อง และไม่มีเหตุผลที่จะทุ่มเทด้วยเงินจำนวนมหาศาล ในทางกลับกัน เขากลับคิดว่าเงินอาจจะเป็นตัวทำลายลูกๆของเขาก็เป็นได้ นี่คือมุมมองชีวิตสไตล์วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกที่น่าศึกษาชีวิตเขามากคนหนึ่ง วันนี้ทางครอบครัวบัฟเฟตต์และครอบครัวบิลเกตจับมือกันสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ให้เกิดในทุกสังคมเท่าที่แรงกายและแรงใจของพวกเขาจะสามารถทำได้ และพร้อมที่จะสานต่อไปในอนาคต ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะคงเหลือเพียงแต่ชื่อให้จารึกไว้ในความทรงจำ คงจะพอมองออกว่าอะไรที่สร้างความมั่งคั่งให้กับวอร์เรน บัฟเฟตต์สิ่งนั้นคือคำว่าถูกที่ถูกเวลา 11 เคล็ดลับในการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ 1. การลงทุนเน้นคุณค่าใช้ได้ในทุกสถานการณ์ พยายามซื้อหุ้นที่มีส่วนต่างเพื่อความปลอดภัย 2. คุณภาพของธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ ธุรกิจที่มีคุณภาพสูงไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยังมีคุณภาพสูงต่อไป เวลาจะเป็นมิตรกับธุรกิจที่ดี ในขณะเดียวกันก็จะเป็นศัตรูกับธุรกิจที่มีคุณภาพต่ำ นักลงทุนต้องเฟ้นหาธุรกิจที่มีคุณภาพ หรือมีกำแพงและคูเมืองล้อมรอบอยู่ 3. อย่ากระจายความเสี่ยง อย่าซื้อหุ้นมากตัวจนเกินไป เพียงเพราะต้องการกระจายความเสี่ยง ความเสี่ยงเกิดจากสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าได้ทำอะไรลงไป ลงทุนให้เหมือนกับว่าคุณมีโอกาสได้ซื้อหุ้นเพียง 20 ครั้งในชีวิต แน่นอนว่าแต่ละครั้งคุณจะต้องคิดให้ดีก่อนการตัดสินใจซื้อ การเคลื่อนไหวที่บ่อยเกินไป เราจะยิ่งผิดพลาดมากเท่านั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยเขียนเรื่องการซื้อขายหุ้นที่บ่อยเกินไปไว้ในรายงานประจำปีว่า นานมาแล้วเซอร์ไอแซค นิวตันให้กฎ 3 ข้อของการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเป็นผลงานที่เป็นอัจฉริยะ แต่ความสามารถของนิวตันไม่คลุมไปถึงเรื่องการลงทุน เขาขาดทุนมากมายในวิกฤตฟองสบู่เซาซี เขากล่าวภายหลังว่า ผมสามารถคำนวณการเคลื่อนที่ของดวงดาวได้ แต่ผมไม่สามารถคำนวณความบ้าคลั่งของคนได้ ถ้าเขาไม่ถูกทรมานจากการขาดทุนในครั้งนั้นมากเกินไป เขาคงได้ค้นพบกฎข้อที่ 4 ของการเคลื่อนไหว นั่นคือสำหรับนักลงทุนโดยรวม ผลตอบแทนลดลงเมื่อมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น 4. ความอดทนและการรอคอยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่สามารถผ่านปัญหาความอดทนได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุน 5. ความเสี่ยงไม่ได้เกิดจากความผันผวนของราคาหุ้น แต่เกิดจากการกระทำที่คุณไม่รู้ต่างหาก ความผันผวนของราคาหุ้น ให้เรามองเห็นมันเป็นโอกาส โอกาสที่จะได้ซื้อหุ้นที่ดีในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่า 6. มันมักจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ ดังนั้นจงเตรียมพร้อม 7. ความผิดพลาดในการลงทุนจะทำให้คุณโตขึ้น จงอย่ายอมแพ้ 8. ถือเงินสดไว้ในมือบ้าง เพื่อรอโอกาส เป็นความคิดที่ดี เพราะมันมักจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้หุ้นตก 9. ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนักลงทุน การยอมรับความผิดพลาดจะทำให้เราเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ จงเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วอย่าทำมันอีก 10. จงซื้อหุ้นให้เหมือนกับซื้อธุรกิจ เพราะหุ้นคือส่วนหนึ่งของธุรกิจ ถ้าธุรกิจดี ผู้ถือหุ้นก็จะได้ผลประโยชน์ ในขณะที่ธุรกิจแย่ ผู้ถือหุ้นก็จะแย่ตามไปด้วย จงอย่าสนใจความผันผวนของราคาหุ้นในระยะสั้น 11. ทำในสิ่งที่คุณรักให้เหมือนกับว่างานประจำของคุณคือการทำงานอดิเรก ไม่ใช่งานที่คุณต้องผะอืดผะอมทำในทุกๆเช้า อย่าริอาจลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ นี่คือคำแนะนำของยอดนักลงทุนอย่างร็อกกี้เฟลเลอร์ หนึ่งในตระกูลมหาเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่คนรุ่นพ่อมาจนถึงคนรุ่นลูก และรุ่นต่างๆ ทุกรุ่นต่างก็สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะการลงทุนรูปแบบต่างๆ ทั้งการประกอบธุรกิจหรือการเล่นหุ้น ลงทุนตามกองทุนสารพัดแห่ง ซึ่งเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่ทำให้ตระกูลนี้มั่งมี และยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันก็คือ ต้องรู้ทุกสิ่งอย่างละเอียดก่อนทำการลงทุน ไม่ว่ามันจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตาม นั่นทำให้พวกเขาเลือกลงทุนอย่างถูกต้อง และทำเงินได้อย่างมหาศาล แนวคิดแห่งการลงทุนอย่างปลอดภัยและชาญฉลาดนี้ สอดคล้องกับที่ดร.ฟิลิป นักจิตวิทยาที่ให้คำปรึกษาทั้งปัญหาชีวิต และการทำงานทางโทรทัศน์ของอเมริกา และยังเป็นนักการลงทุนที่โด่งดังมาก เคยกล่าวไว้ว่า การลงทุนก็เหมือนการเลือกคู่ครอง ถ้าคุณได้คนดี ประวัติดี พันธุ์ดี คุณย่อมได้รับสิ่งดีๆเป็นผลตอบแทน ดังนั้นคุณต้องรู้ให้ลึกว่าอะไรก็ตามที่คุณเลือกจะนำมาซึ่งผลที่ดีจริงๆ